ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนายดิเทคใน jQuery Mobile ครับ ในตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ jQuery Mobile Button กัน ซึ่ง jQuery Mobile Button นี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกปุ่มต่างๆครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ สร้าง ปุ่มต่างๆใน jQuery Mobile ได้อย่าง ง่ายๆเลย ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่มแบบเดียวๆหรือว่าจะเป็นกลุ่ม ปุ่มเป็นกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็น แนวนอนหรือว่าแนวตั้งเราก็สามารถที่จะสร้าง ได้ด้วย เพียงแต่เราเติม พวกคลาสต่างๆแล้วก็มีวิธีทำอยู่ด้วยกันสามตัวนะครับที่เราสามารถที่จะสร้างปุ่มใน jQuery Mobile ได้ ซึ่งการทำปุ่มนี้ก็ทำให้ ลิงก์ไปในหน้าเว็บเพจต่างๆได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์ของผู้ใช้ที่จะสามารถคลิกปุ่มแล้วก็ลิงก์ไปยังเว็บเพจได้ เรามาดูกันครับว่า ใน jQuery Mobile เขา ทำ ปุ่มด้วยวิธีอะไรกันบ้าง เริ่มแรกเลยเราไปที่ตัว นะครับ input input tag ใน เอช ที เอ็ม แอล นี่นะครับเราสามารถที่จะสร้างปุ่มนี้ได้ด้วย input tag เพียงแต่เราใส่ tag input ใช่ไหมครับ ไอ้ตัวนี้เราก็แทรกเข้าไปด้วย เติมใช้ครับ ใช้เป็น button ให้มัน เพียงเท่านี้ก็ เราก็ jQuery Mobile ก็จะ สร้างปุ่มให้เราอัตโนมัติเลย ซึ่งปุ่ม เพียงแต่เรากำหนดแท็ก input แล้วก็ attribute เป็น type แล้วก็มี ค่าเป็น button ซึ่งตัว attribute ตัว values นี้เราก็ใส่ text เข้าไป ในปุ่มนั้นเราจะต้องการอะไรนะครับเพียงแต่เราใส่เข้าไป ทีนี้มันก็จะเป็น ปุ่มให้เราโดยอัตโนมัติ เลยซึ่ง เราไม่ต้อง ไปกำหนดอะไรอีกมากมาย เพราะว่าตัว jQuery Mobile ก็จะสร้างปุ่มให้เราอัตโนมัติเลย ซึ่งง่ายได้ครับ ตัวนี้ สร้างแบบง่ายๆแต่ใน input tag นี้ เราจะใช้ สำหรับเป็นแบบฟอร์ม สำหรับปุ่มที่ใช้ submit หรือปุ่ม ในการเลือกนั้นจะสะดวกมากกว่านะครับ นะครับ สร้างปุ่มมาให้เราอัตโนมัติมี round corner ด้วยมีตัว shadow ให้เราพร้อมเลย ในตัว input tag นี้ซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือก ใช้งานตัว input tag นี้เพียงแต่เราเติม ใช้เป็น button เข้าไปเพียงเท่านี้เราก็ได้ ปุ่มมา ไว้สำหรับ การเชื่อมต่อหรือการใช้ submit form เรามาดูกันอีกตัวนึงครับเราใช้ตัว button tag button button elements นี้เราก็สามารถที่จะสร้าง ตัวปุ่มได้ด้วย นี้เพียงแต่เราเติม class เข้าไปครับ class attribute เข้าไป เราจะลิงก์ไปที่ตัว ซี เอส เอส style sheet นะครับ ซึ่ง jQuery Mobile นี้ก็ ปรับเปลี่ยนมาจาก ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ มาก็จะใช้เป็นตัว class นี้เข้ามาแทนที่ในตัวกำหนด attribute นะครับ class ยู ไอ บี ที เอ็น เราเติม class ยู ไอ บี ที เอ็น ในแท็กตัว button นี้เราก็ได้ตัว button ขึ้นมาใช้งานได้เลย เสียง ง่ายๆแบบนี้เราใส่ class ยู ไอ บี ที เอ็น นะครับเรามาลองดูกันครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะไม่ให้ กำหนดให้เราอัตโนมัติมันก็จะเป็นปุ่ม ที่มี แต่เป็น นั้นไม่มีตัว background ไม่มีอะไร ซึ่งเราต้องไปกำหนดอีกที่หนึ่ง ซึ่งเราก็จะใช้ ตัวคลาสต่างๆในการกำหนด ว่าจะเป็นมี round corner หรือมีอะไรบ้างเรามาดูตัวที่สามกันครับว่าเราสามารถที่จะใช้ตัว ทำปุ่มนี้ได้ยังไง โอเค เพียงแต่เรา ไป กำหนดลิงก์ครับลิงก์ลิงก์ A tag เนี่ยเรา ลิงก์ไปในเพจไหน เราก็สามารถที่จะกำหนดเพิ่มเข้าไปให้มันลิงก์ต่างๆของเรานั้นเป็นตัว button ได้เลย ด้วยเติมคลาสเหมือนกันกันกับตัว tag button นะครับ เราเติม ยู ไอ บี ที เอ็น เข้าไป ใช้เป็น ลิงก์ไปที่คลาสพวก ซี เอส เอส class นะ ของ jQuery Mobile เขาก็จะเตรียม คลาสตัวนี้ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วให้มันทำเป็นกลุ่มขึ้นมา ซึ่งก็ใช้งานได้อย่าง ง่ายได้นะครับเพียงแต่เราใส่เติมเข้าไป ยู ไอ บี ที เอ็น ในตัว Hyperlink Tag ก็สามารถที่จะเป็นปุ่มได้เหมือนกัน เราลองไปเทสดูครับ เราก็ได้ปุ่มเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ตัวนี้ปุ่ม มันก็จะเต็มหน้าจอ ซึ่งเราก็สามารถที่จะลิงก์ไปในหน้าเพจต่างๆได้เหมือนกันกับตัว Hyperlink Tag เพียงแต่มันมีมิติมากยิ่งขึ้นแค่นั้น ถ้าเราเติม ยู ไอ บี ที เอ็น ตัวนี้ก็จะไม่มี background ไม่มี round corner ตัวนี้เราต้องไปกำหนดอีกทีเดี๋ยวเรามา พูดถึงกันอีกทีนะครับว่าเราสามารถที่จะเพิ่มตัว round corner เพิ่มตัว shadow มันได้ยังไงเพิ่มตัวพื้นหลัง ให้มันมี มิติของปุ่มขึ้นมา ใคร ชอบแบบ เรียบๆแบบนี้ก็ได้เลยใช้เพียงแต่ใช้ ยู ไอ บี ที เอ็น ซึ่งเราไป ดูกันครับว่า เราจะกำหนดตัวนี้ได้ยังไง ซึ่งก่อนที่เราจะไปเรามาดูกัน อีก อันหนึ่งครับในปุ่มนั้น บางทีเราต้องการที่จะทำ ปุ่มเป็นพวกกรุ๊ปใช่ไหมครับ กรุ๊ปต่างๆปุ่ม ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไป ให้มันเป็นปุ่มเป็นก้อนกัน อย่างนี้เราก็สามารถที่จะกำหนดได้ ใน jQuery Mobile นี้ก็ สามารถทำได้แบบง่ายๆครับเราเติมไปเพียงแต่ เพิ่ม Hyperlink Tag เข้าไปในตัว Container นะครับ ตัว Container ในที่นี้ผมจะใช้เป็น div tag นะครับ div tag เข้าไปในตัว Container ใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะ กำหนดเป็นตัว ปุ่มใน เป็นแบบปุ่มเป็นแบบก้อนกันได้เลย เพียงแต่เรา เติม ยู ไอ บี ที เอ็น เข้าไป ใน hyperlink tag ทุกตัวนะครับ ซึ่งก็ ไม่ยุ่งยากอะไร ในทีนี้ก็ C button C ซึ่งก็ ตัว นี่ฮะ div tag มี ตัว div tag มันเป็นคอนเทนเนอร์ของตัว hyperlink ทั้งหมดใช่ไหมเราก็เติมใส่ data เพียงแต่เราใช้ data row นะครับ data row กำหนดให้มันมีค่าเป็น attribute data row ให้มันมีค่าเป็น control groups นะ control groups เพียงเท่านี้เราก็ สามารถที่จะสร้าง ตัวปุ่มต่างๆของเราให้เป็นแบบ กรุ๊ปกันได้ เพียงแต่เรา นำตัว hyperlink tag ที่มี class ยู ไอ บี ที เอ็น นี้เข้ามาในตัว div tag ที่มีตัว attribute เป็น data row control group เราก็สามารถที่จะ นะครับมันจะสร้าง กรุ๊ปให้เราอัตโนมัติ มันก็จะเรียงติดๆกันเลย ไม่มี space นะครับ ตัวแรกก็จะมี round corner แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะมี round corner ด้วย จะมีเฉพาะตัว แรกกับตัวสุดท้ายที่มี round corner ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้ได้ แต่ตัว default มันก็จะเป็น ในแบบ vertical นะครับ หรือว่าลายตั้งอันนี้ ในปุ่มนี้ ก็จะเป็นแบบลายตั้ง ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทำเป็นแบบแนวนอน เราต้องกำหนดตัวนี้ครับ ใส่ data ใช้เข้าไปอีก data ให้ เป็นนะครับ แล้วก็ใช้แล้วก็ เท่ากับค่าของมัน ก็เราต้องการเป็นแบบ แน่นอนเราก็ใส่ horizontal นะ horizontal ค่าของมันเป็น horizontal เข้าไป แค่นี้เราก็สามารถที่จะกำหนดตัว กรุ๊ป ของ ปุ่มของเราเนี้ยให้เป็นแบบแนวนอนได้มันก็จะเรียงเป็นแบบแนวนอนไปเรื่อยๆติดๆกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายแล้วก็ตัวแรกก็จะมี round corner เหมือนกัน ถ้าเราต้องการที่จะทำเป็นในแบบ vertical เราก็ไม่ต้องใส่อะไรถ้าเกิดเราต้องการที่จะ ทำเป็นแบบ horizontal หรือแนวนอนนี้เราก็กำหนดเข้าไป เพิ่ม data type เป็น horizontal ครับ เท่านี้เราก็สามารถที่จะ สร้างปุ่มในแบบแนวนอนหรือแนวตั้งในรูปแบบของกรุ๊ปนะครับ ซึ่งบางทีเราต้องการดีไซน์ออกมาเป็น ปุ่มเป็น ปุ่มเป็นก้อนนะ เราก็สามารถที่จะ ใส่เข้าไปได้เลย เหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดเราใส่ ตัวนี้เป็น vertical นะครับ ตัวที่สองนี้จะทำให้ vertical ให้ดูว่า จะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเราต้องการทำเป็น vertical เราก็ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ ไม่ต้องเติม data type vertical ก็ได้เพราะว่ามันเป็นค่า default อยู่แล้ว เพียงแต่ผมทำให้ดูเฉยๆว่า ถ้าเกิดเราใส่ตัวเป็น vertical นี้มันจะได้ค่าเป็นยังไง นะครับ ก็ได้รูปแบบเหมือนกัน กับตัวแรกที่เราทำเลย ซึ่งก็สามารถที่จะนำไป ดีไซน์เว็บไซต์ของท่านได้ไม่ว่าจะเป็นตัว button group ในรูปแบบของ vertical หรือ horizontal ในรูปแบบของแนวนอนแนวตั้ง ก็ แล้วแต่ใคร ดีไซน์มีไอเดียอะไร นำไป ประยุกต์ใช้งานกันได้เลย ด้วยรูปแบบง่ายๆเพียงแต่เติม data row control group แล้วก็ตามด้วย data type horizontal เท่านี้ก็ ทำ ปุ่มเป็นแบบกรุ๊ปใน รูปแบบแนวนอนแนวตั้งได้ เรามาดูกันต่อครับ ในที่นี้ก็จะเป็นรูปแบบถ้าเกิดเรา ต้องการทำปุ่มที่เป็นแบบแนวนอน แต่ว่าไม่ ทำให้มัน มี ตัว text นะ ที่เท่ากัน เท่ากันกับตัวปุ่มเลยเราก็สามารถที่จะทำได้ เหมือนกัน เพียงแต่เรา เพิ่มตัว class เนี่ย ต่อท้ายเข้าไปในตัว ยู ไอ บี ที เอ็น นะครับรูปแบบ class attribute นี้เราเติมเป็น ยู ไอ เข้าไปนะครับ ยู ไอ แล้วเราก็ใส่ ตัว นี้เข้าไปค่าต่างๆที่เราต้องการเป็น ยู ไอ ไม่ว่าจะเป็นตัว รองตัว corner ก่อน เราต้องการทำปุ่มให้มันมีตัวรูปแบบ โค้งมนใช่ไหมครับโค้งมนเราก็สามารถที่จะ ใช้ได้เลยตัว ยู ไอ corner all ตัวนี้เพิ่มเข้าไป อย่าลืม space นะครับ space ระหว่างตัว ยู ไอ บี ที เอ็น กับ ยู ไอ corner นะครับต้อง มี space มันด้วย เพราะว่าถ้าต่อกันเลยมันจะ ไม่สามารถไม่ทำงานนะครับ เพราะมันเป็นรูปแบบของ ซี เอส เอส เห็นไหมครับ ตัวแรกก็จะมี ตัวแรกกับตัวที่สองจะมี เส้นขอบโค้งมนอยู่ ได้ หรือตัวพวก radius เนี่ย เราก็สามารถที่จะเพิ่มตัวนี้เข้าไปได้ ด้วยเติม ยู ไอ corner all เข้าไป ยู ไอ hyphen แล้วก็ corner all ใส่เข้าไปถ้าเกิดเราต้องการเพิ่ม เป็น พื้น หลังนะครับ หรือ shadow มัน เงาเงาหลังนะ เงาหลัง ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ ยู ไอ ต่อท้ายมานี่ก็ใส่ ยู ไอ shadow เข้าไป อย่าลืมช่องว่างเหมือนกัน ตัวนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานได้ไปดูกันครับว่า เห็นไหมครับมันก็จะเป็น มี เงา ด้านหลังอยู่เป็น เวลาตาม ที่ ธีมเขาให้มา ซึ่งก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบง่ายๆด้วยตัว ยู ไอ Corner All ในการกำหนดรูป ตัวขอบโค้งมนในการ กำหนดตัว Shadow มันก็เราก็เพียงแต่ เพิ่ม ยู ไอ Shadow เข้าไป ถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มอีกเป็น ยู ไอ บี ที เอ็น Inline ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว ที่ทำให้ปุ่มต่างๆ จะมีเนื้อที่หรือพื้นที่เท่ากับ ตัว เนื้อหาที่อยู่ในปุ่มข้อความที่อยู่ในปุ่มมันก็จะมีความกว้างแค่ ตัวคอนเทนต์ของมัน เราใส่ ยู ไอ บี ที เอ็น inline เข้าไป ซึ่งเราก็สามารถที่จะทำให้โดยค่า default ของมันมันจะ เต็มพื้นที่ ของตัวคอนเทนเนอร์ที่ อันนี้มันอยู่ ถ้าเราใส่ ยู ไอ บี ที เอ็น inline เข้าไป ตัวนี้ก็จะปรับเปลี่ยนขึ้นมา ให้ แล้วก็สามารถที่จะอยู่ในแถวเดียวกันได้ เราต้องการแบบเรียงเป็นแถวเหมือนกับปุ่มตัว ในเว็บไซต์ที่ใช้กดกัน เราก็สามารถที่จะสร้างแบบนี้ได้ ดูเหมือนกัน ง่ายๆด้วย ยู ไอ บี ที เอ็น inline สร้างให้มีมิติสร้างให้มี ตัว shadow เข้าไป ง่ายๆเรามาดูกันต่อครับ ในตัวนี้ก็จะเป็นการทำตัว บัตตันให้มันเล็กลงนะ ในบางทีเราต้องการที่จะให้ปุ่มของเราเล็กลง เราก็สามารถที่จะกำหนดได้ แบบง่ายๆ เพียงแต่เราเติม ยู ไอ เข้าไป ในตัว class นี้กำหนดในรูปแบบ class เรามาดูกัน เราใส่ ยู ไอ นะครับ เป็น ยู ไอ mini ใส่เข้าไป นะครับ ยู ไอ mini ตัวนี้ ถ้าเราเพิ่มเข้าไปในตัว class ของปุ่มที่เป็นตัว print tag นี้ก็จะ ทำให้ปุ่มนั้นมัน มีขนาดที่เล็กลงกว่าเดิม ถ้าเกิด เราไม่ใส่ตัว ยู ไอ mini ตัวนี้ ปุ่มต่างๆของเราก็จะมีขนาด เท่าเดิมมีค่าสำหรับ ตัว default ที่มันให้มาในค่า ปุ่มที่หนึ่งกับปุ่มที่สอง เล็กลงเพราะเรากำหนด ยู ไอ mini เข้าไป ปุ่มที่สามกับปุ่มที่สี่นี้เราไม่ได้ใส่ อันนี้ก็มีขนาดปกติธรรมดา เลย ซึ่งเราก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ในสำหรับตัว เนื้อหาต่างๆที่เราต้องการที่จะให้ปุ่มของเรามีขนาดเล็กลงอย่างนี้เราก็ นำไป ดีไซน์ออกแบบ เว็บไซต์ ด้วยการใช้ คลาสของตัว ยู ไอ บี ที เอ็น หรือว่าเป็น ยู ไอ mini เข้าไปให้มันมีปุ่มตัวเล็กลง ซึ่งก็ ใช้งานได้แบบง่ายๆ ในตัว ที่เราลิงก์ไปในเพจที่สองใช่ไหมครับ ในบางทีเราไม่ต้องการที่จะ มี เราก็สามารถที่จะกำหนดให้มัน ได้ ในการที่จะย้อนกลับมาหน้าเดิมโดยที่เราไม่ต้องใส่ตัว หน้าลิงก์ให้มันตัว ลิงก์นี้เพียงแต่เรากำหนดตัว attribute ให้มัน เป็น data rel hyphen rel แล้วก็ใส่เป็นค่าเป็น black เพียงแต่เรากำหนดค่าตัวนี้ในเพจที่สอง เพจแรกนั้นจะลิงก์มา ที่เพจที่สอง เพจที่สองเรากำหนด data rel black นะ เพียงเท่านี้เราก็กำหนดปุ่ม หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่กำหนดปุ่มตัวนี้ก็ได้ครับมันก็จะลิงก์ไปกลับไปที่เดิมเพียงแต่เรากำหนด data rel black ตัวนี้ ถ้าเกิดเราใส่ปุ่มเข้าไปด้วยมันก็จะเป็นรูปแบบปุ่มใส่ class ยู ไอ บี ที เอ็น เป็น ปุ่มแล้วก็ ยู ไอ บี ที เอ็น inline ตัวนี้เป็น ทำให้มัน มีขนาดเท่ากับเนื้อหาของปุ่มนะแล้วก็ตัว ยู ไอ shadow นี้ก็ใส่เป็น ตัว shadow ให้มันเงาหลังนะ เงาหลังแล้วก็ตัว ยู ไอ นี่ก็ได้ พอเราคลิกไปที่ปุ่มที่ หนึ่งใช่ไหมมันลิงก์ไปหน้าเพจสอง ปุ๊บเพจสองเราไม่ได้กำหนดลิงก์อะไรเพียงแต่เราใส่ ตัว data rel back นะมันก็จะกลับขึ้นไปหน้าเดิมของมัน เพราะว่ามันให้ค่านี้ขึ้นมา แล้วก็มันก็จะย้อนกลับไป ตรงหน้าที่มันกลับมันมา ซึ่งตัวนี้ก็จะไป เกี่ยวกับค่าของ history ซึ่งเราก็ สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานได้ กับเว็บไซต์ของเราไม่ว่าจะเป็นตัว button ในรูปแบบของ input นะครับ input แล้วก็ตัว button tag หรือว่า hyperlink tag ที่มีตัว ที่เราเพิ่มใส่ class เข้าไปเป็น U I B T N U I B T N inline U I shadow หรือว่า U I corner ในการที่จะทำให้ปุ่มมันมีรูป โค้งมน สำหรับตอนนี้ผมนายดีเทคก็ต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ